หน้า14ได้หรอ
เออแสดงว่าหน้าของไอ้ขวัญมันบ่แม่น14แล้วว่ะ
อันนี้12กับ14กับ16
แสดงว่า
หนู14หนูก็14แล้ว
เออแสดงว่าหน้าของไอ้ขวัญ12
มันน้อยไม่นี่มันบอก
จ้าน้อยก็นี่ไง
แล้วก็ปาดแบบว่าต้องเก่งนี่มันบอกนักเรียนไข่
แมน
ก็จะปาดเต็มหน้ามันบอก
ตายก็ปาดติ่มหน้าสิ
เอาก็ปาดตามท้ายเจ้านั่นแล้วท้ายเจ้า12อ่ะ
แต่ว่าถ้าทำใหญ่ๆเนี่ยมันก็สวยเนาะแต่ว่าเราจะขาดทุน เนี่ย
นี่แหละหน้า14แล้วจ้ะ
โอเค เปิดเท่านี้เหรอเด้อหนู
แพ็คหนึ่งเลยแพ็คอย่างดีเลย เพื่อไม่ให้มันแตกหัก แบบนี้เลย ของอย่างดีเลย ของให้มาอย่างดีเลย ไม่ตกไม่พัง แต่พอจะพังก็ตรงนี้แล้วก็เลยแต่จนตัดคือแต่จนตัดแล้วก็ตัวก็เลย ราคากันหนักค่ะทำอย่างดีนะ ตัดสวยเลย เก่งด้วยเนาะตัดนะ ดูชั้นของหุ้มมาอย่างดี ของหุ้มอย่างดีเลยลูกค้า เบอร์14ขนาดครบทุกชิ้น ขาโอเคขาสี่ขาพร้อม
อุ้ยผิดทาง
ลบ
โอ้โห ไอ้คุณมาตื่นเต้นอะไร ไม่จับไม่จับ ไปฉีดมือแอลกอฮอล์ หน้าตาเป็นรอยเลย นิ้ว อ๋อเถไม่ใช่โอ้ แล้ว ถ้าเบลทำแล้ว เป็นแล้ว